สวัสดีครับผมรัตบางนานะครับวันนี้จะ มาทำคลิป โชว์การรีดน้ำเชื้อนะครับ อุปกรณ์เราก็ไม่ได้มีอะไรมากครับมีสลิงไส้ไก่ และในตัวสลิงนี้นะครับเราผสมน้ำยาเจือจางน้ำเชื้อไว้แล้วนะครับ มีข้อไก่นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรครับผม ข้อไก่สมบูรณ์ก่อนนะครับก่อนจะมาทำการรีด เอามือนะครับอ้ามือนี้สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับตามนี้นะครับ แล้วเราก็จับลูดด้านหลังนะครับอย่างนี้นะครับ ครับผมน้ำเชื้อออกแล้วนะครับ เราทำการดูดเก็บน้ำเชื้อนะครับ น้ำเชื้อนะครับ เขย่าเจือผสมให้เข้ากับตัวนี้นะครับเจือจางน้ำเชื้อนะครับ เมื่อเราได้น้ำเชื้อมาแล้วนะครับ ใช่ครับ บางคนเข้าใจกันว่า ออกมาถึงก็จะจับแทงน้ำเชื้อใส่เลยนะครับมันมันไม่ได้ครับมันเปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยหรือบางคนเขา รีบผสมก็ป้ายแค่ปากนะครับมันก็ติดเปอร์เซ็นต์ติดน้อยครับ มีวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ติดเยอะ เนี่ยครับ เราต้องช่วยกดตัวเมียด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะแทงสลิงนะครับ เยื้องไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ช่วยกดเหมือนตอนตัวผู้มันขึ้นนะครับ แล้วเราถึงค่อยๆฉีดน้ำ แค่นี้ก็จะเป็นการเสร็จนะครับผมการผสมเทียม ไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วผสมเทียมครับ ครับผมที่ต้องกดหลังตัวเมียด้วยตอนฉีดน้ำเชื้อเข้าไปเพื่อ ไอ้รังไข่มันเปิดนะครับถ้าปากรังไข่เปิดไม่เต็มที่เหมือนธรรมชาติ มันการผสมติดก็โอกาสน้อยครับเราต้องกดเพื่อให้มันแบตามธรรมชาติครับปากรังไข่จะเปิดเพื่อรับน้ำเชื้อเข้าไปครับ ขอบคุณครับรัตบางนาครับ